รู้ไหมว่า มันมี หลายเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ชีอะห์ถูกเข่นฆ่ายังไงบ้าง คนที่ ยืนอยู่เคียงข้าง ท่านอิหม่ามอาลี อามีรุลมุมินีน เหล่าสาวกของท่านเนี่ย ถูกเข่นฆ่ากี่คนต่อกี่คน เหล่าสาวกของท่าน อิหม่ามฮัสซันอัลมุจตะบาถูกเข่นฆ่ากี่คนต่อกี่คน ไปตามหน่อยไหมชื่อ ไมซัมตัมมา ฮุจเรบนะอุดัย ไปตามชื่อเหล่านี้ แล้วหลังจากนั้นก็หลายต่อหลายคนถูกฆ่าในข้อหา ลักอะห์ลุลบัยต์ในข้อหาที่เป็นชีอะห์ อาลิมอุลามาของชีอะห์บางท่าน นะ ถูกฆ่าตายในข้อหาชีอะห์ มันไม่ได้เกินเลยหรอกไอ้หลักตะกียะห์เนี่ย ท่านชะฮีดอาวัน ในชีอะห์เนี่ยหนึ่งในอาลิมอุลามาที่ถือว่าเป็นอาลิมอุลามาใหญ่ของแนวทางชีอะห์เลยเนี่ย ในปีฮิจเราะห์ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเนี่ยได้เสียชีวิตด้วยกับการถูกสังหารคือท่านชะฮีดอาวันท่านมุฮัมมัดอิบนุมักกีอัลอามิลี ในขณะที่อยู่ใน ดามัสกัส ถูกฆ่าสังหาร พอรู้ว่าเป็นชีอะห์เท่านั้นท่านถูกฆ่าสังหาร ดังนั้นเข้าใจไหมว่าในบางกรณีเนี่ยทำไมถึงต้องตะกียะห์ ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ในทุกๆเรื่องนะไม่ใช่เอามาโกหกตลบตะแลงนะเอาไว้ปกป้อง ชีวิตทรัพย์สินศักดิ์ศรีเกียรติยศและหรือเพื่อรักษา ความสงบภายในสังคม บางครั้งมันจำเป็น ท่านชีซานีเนี่ย ท่านไซนุดดีนอัลอามิลีอีกท่านหนึ่งก็ถูกฆ่าเช่นกัน ในขณะที่ถูกจับตัวที่มักกะห์ประมาณปีฮิจเราะห์ที่เก้าร้อยกว่า เมื่อรู้เป็นชีอะห์ถูกจับตัวพาไปยัง รัฐอุสมานียะห์ ถูกลอบฆ่ากลางทาง ก็ด้วยข้อหาชีอะห์ บางครั้งการเปิดตัวเป็นชีอะห์ก็ถูกสังหาร ดังนั้นไอ้ตะกียะห์ที่เราพูดถึงเนี่ยมันจำเป็นต้องนำมาใช้เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ปกครองที่เลวทรามผู้ปกครองที่อธรรม นี่คือจุดยืนของเราในเรื่องตะกียะห์ไม่ใช่การตลบตะแลงการอำพรางที่พวกคุณเข้าใจว่ามันใช้ได้ทุกเรื่องเลยต้องเข้าใจก่อนนะว่าตะกียะห์ไม่ใช่เท่ากับอำพรางในภาษาไทยนะ อำพรางนี่คืออะไรในภาษาไทยเนี่ยเวลาเราพูดอำพรางรู้ไหมแปลว่าอะไร อำพรางหมายถึงการปิดบังโดยลวงให้เข้าใจไปทางอื่นพูดหรือแสดงอาการ ไม่ให้รู้ความจริงอันนี้คือความหมายที่กว้างแต่ตะกียะห์มันแคบกว่าอำพรางในภาษาไทยมันอำพรางในรูปแบบที่มีความเกรงกลัวผลที่จะกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินเกียรติยศศักดิ์ศรี นั่นคือความหมายของตะกียะห์ ทำความเข้าใจใหม่นะครับไอ้ที่จะมาเหน็บแนมเวลาชีอะห์พูดอะไรตะกียะห์ตะกียะห์ตะกียะห์เนี่ย ท่องเป็นอาขยานแบบเนี้ยทำความเข้าใจด้วย ว่าชีอะห์เขาหมายความว่าอะไรจากตะกียะห์